โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ตลาดหุ้นอเมริกากำลังเข้าสู่ทศวรรษที่หายไป ตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ารับตำแหน่ง การเมืองเศรษฐกิจและตลาดหุ้นอเมริกาดูเหมือนว่าจะปั่นป่วนไม่น้อย ทิศทางของอเมริกานั้นดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนแปลงไปมาก ซึ่งนั่นก็ทำให้หลายคนไม่แน่ใจว่าตลาดหุ้นอเมริกาในระยะยาวจะไปทางไหน หุ้นจะขึ้นหรือลง น่าลงทุนหรือไม่ ผมลองศึกษาข้อมูลที่เป็นประวัติศาสตร์โดยอิงกับเหตุการณ์สำคัญและดัชนี S&P 500 ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนที่ดีที่สุด โดยการมองย้อนหลังไปประมาณ 75 ปี ซึ่งเป็นยุคที่อเมริกาเปิดประเทศและกลายเป็นผู้นำที่โดดเด่นของโลกในทุกด้าน ทั้งทางการทหาร เศรษฐกิจ การค้า และการเงินของโลก เริ่มในปี 1949 ซึ่งเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงโดยที่อเมริกาซึ่งเป็นฝ่ายผู้ชนะสงคราม ได้กลายเป็นผู้นำของประเทศโลกเสรีอย่างเด็ดขาด และมีพละกำลังทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งมาก เพราะไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามโดยตรง อเมริกาได้เข้าไปช่วยประเทศโดยเฉพาะในยุโรปตะวันตกให้ฟื้นตัวจากสงคราม โดยโครงการ Marshall Plan ที่ใช้เงินมหาศาล ด้วยความคิดที่ว่าถ้าไม่ช่วยประเทศเหล่านั้นก็จะมีปัญหาทางเศรษฐกิจรุนแรง ซึ่งจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนและโกรธแค้น และในที่สุดอาจจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้กลายเป็นคอมมิวนิสต์ตามอย่างโซเวียต สรุปก็คืออเมริกาที่เคยอยู่เฉยๆและไม่ยุ่งกับใครก่อนสงครามโลกครั้งที่2กลายเป็นอเมริกาที่เข้าไปยุ่งหรือช่วยเหลือประเทศอื่นๆทั่วโลก โดยเฉพาะในฝ่ายของโลกเสรี เหตุผลก็เพื่อที่จะต่อต้านคอมมิวนิสต์ โลกเข้าสู่ช่วงสงครามเย็นที่ไม่รบกันด้วยอาวุธ แต่รบกันด้วยเศรษฐกิจ การค้า และอุดมการณ์ของแต่ละฝ่าย โลกเสรีเกิดความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมาก เยอรมันตะวันตกเติบโตมากในยุโรป ญี่ปุ่นเติบโตมหาศาลในเอเชีย กลายเป็นเศรษฐกิจอันดับ 3 และ 2 ของโลกอย่างรวดเร็ว การค้าและเศรษฐกิจในกลุ่มโลกเสรี ซึ่งรวมถึงประเทศกำลังพัฒนาที่อยู่ในฝ่ายโลกเสรีเพิ่มขึ้นมหาศาล อานิสงส์สำคัญจากการช่วยเหลือของอเมริกา และนั่นก็ทำให้เศรษฐกิจอเมริกาเติบโตตามไปด้วยอย่างยาวนาน ซึ่งสะท้อนออกมาจากดัชนี S&P 500 ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 1949 ที่ดัชนีอยู่ในช่วงต่ำสุดที่ประมาณ 190 จุด มันปรับตัวขึ้นเรื่อยๆ และมีช่วงปรับตัวลงน้อยมาก จนถึงเดือนพฤศจิกายน ปี 1968 เป็นเวลาถึง 19.5 ปี ดัชนีขึ้นไปถึง 977 จุด หรือเป็นการเพิ่มขึ้นปีละ 8.8% โดยเฉลี่ยแบบทบต้น และนี่ก็คือยุคของความมั่งคั่งหลังสงครามโลกของอเมริกา ซึ่งทำให้ตลาดหุ้นเติบโตต่อเนื่องยาวนานที่สุด หลังจากปี 1968 สงครามเย็นก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ เฉพาะอย่างยิ่งเกิดสงครามเวียดนามที่อเมริกาก็ไปร่วมรบเต็มสตรีม ซึ่งต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมาก ในตะวันออกกลางก็มีสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มประเทศอาหรับ ซึ่งทำให้เกิดวิกฤตน้ำมัน เพราะโอเปก องค์กรผู้ผลิตน้ำมันใหญ่ที่สุดของโลกของฝ่ายอาหรับ งดส่งน้ำมันให้อเมริกาเพื่อเป็นการประท้วง ผลก็คือน้ำมันแพงขึ้นมหาศาลอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และสิ่งที่ตามมาก็คือเกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรงมากเป็นประวัติการณ์ เป็นตัวเลข 2 หลักในปี 1974 ถึง 1975 และกลายเป็น stagflation คือเงินเฟ้อแต่คนตกงาน เศรษฐกิจตกต่ำ ซึ่งทำให้คนเดือดร้อนกันมาก เกิดการประท้วงใหญ่ในอเมริกา คนต่อต้านสงครามและเกิดปรากฏการณ์ของคนที่ต่อต้านสังคม ที่เรียกว่าพวกฮิปปี้ที่ไว้ผมยาว ไม่ทำงาน ทำตัวสกปรก และเสพกัญชาและยาเสพติดอื่นๆ ดัชนี S&P 500 ตกจาก 977 จุดในปี 1968 เป็นประมาณ 350 จุดในเดือนกรกฎาคมปี 1982 หรือตกลงมา 7.24% แบบทบต้น ในช่วงเวลา 13.7 ปี กลายเป็นช่วงทศวรรษที่หายไป และในช่วงปี 1973 ถึง 1974 ตลาดหุ้นก็เกิดวิกฤตด้วย คือตกจาก 886 เหลือเพียง 400 จุด เป็นการตกลงมา 55% ในเวลา 2 ปี นับจากปี 1982 ยุคใหม่ก็เริ่มขึ้น สหรัฐได้ประธานาธิบดีคือโรนัลด์ เรแกน ที่ใช้นโยบายเศรษฐกิจที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า เรแกนโนมิคส์ ที่เน้นลดภาษี ส่งเสริมการค้าเสรี ลดบทบาทของรัฐในด้านเศรษฐกิจ เพิ่มงบประมาณทหารเพื่อต่อสู้กับลัทธิคอมมิวนิสต์ และก็เริ่มชนะ จีนเริ่มปรับตัวเป็นทุนนิยม หลังจากที่เศรษฐกิจไปไม่ไหว ภายใต้การนำของเติ้งเสี่ยวผิง ที่เริ่มเข้ามามีอำนาจแทนเหมาเจ๋อตงที่เสียชีวิตไป เติ้งประกาศว่าแมวขาวหรือแมวดำก็ไม่สำคัญถ้ามันจับหนูได้ ที่สำคัญก็คือคอมมิวนิสต์โซเวียตเองก็ล่มสลายลงในปี 1991 โลกกำลังเป็น Globalized หรือเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งโลก โดยมีอเมริกาเป็นผู้นำหนึ่งเดียว ทุกประเทศเลิกทำสงคราม แต่ทำการค้ากับทุกประเทศ และทำผ่านการสื่อสารและการจัดการยุคใหม่ ที่มีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเป็นตัวนำ ดัชนี S&P พุ่งขึ้นแรงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนจาก 350 จุดในปี 1982 กลายเป็นจุดสูงสุด 2,803 จุด ในเดือนสิงหาคมปี 2000 คิดเป็นการปรับตัวเพิ่มปีละ 12.2% แบบทบต้น เป็นเวลายาวนานถึง 18.1 ปี โดยที่แทบไม่มีช่วงเวลาสะดุด ถือว่าเป็นยุคทองของตลาดหุ้นอเมริกา แต่เวลาดีสุดยอดก็ดับลงในชั่วข้ามคืน อาจจะเพราะมันร้อนแรงเกินไป โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มไฮเทค หรือเฉพาะอย่างยิ่งก็คือกลุ่ม .com ที่กำลังเปลี่ยนโลก ที่ราคาหุ้นร้อนแรงเป็นไฟ ดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น 800% ในเวลาเพียง 5 ปี ซึ่งในที่สุดฟองสบู่ก็แตก และนั่นก็ทำให้ดัชนี S&P หลังเดือนสิงหาคมปี 2000 ตกลงมาแบบวิกฤตเหลือ 1,437 จุด หรือลดลงมาประมาณ 49% ในเวลา 2 ปี แล้วก็เกิดวิกฤตอีกครั้งในปี 2007 ที่ดัชนีตกลงมาจาก 2,366 จุด เหลือเพียง 1,107 จุด ในเดือนมีนาคม 2009 หรือลดลง 53% จากวิกฤตซับไพรม์ โดยรวมแล้วช่วงตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2000 ถึงกุมภาพันธ์ 2009 เป็นเวลา 8.5 ปี ดัชนี S&P 500 ตกจาก 2,803 จุด เหลือ 1,107 จุด หรือลดลงปีละ 10.37% ต่อปีแบบทบต้น โดยที่ในระหว่างนั้นเกิดวิกฤตที่ทำให้ดัชนีตกลงมาประมาณ 50% ถึง 2 ครั้ง และนับเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายสำหรับนักลงทุนมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ และเหตุผลส่วนหนึ่งก็เป็นอย่างนั้น ก็เพราะดัชนีหุ้นอยู่ในระดับที่สูงเกินไป หลังจากที่ดัชนีดีต่อเนื่องมานานมาก จากปี 2009 เป็นต้นมาถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2024 เป็นเวลาถึง 15.8 ปี เศรษฐกิจของสหรัฐเติบโตได้ดีและมั่นคงมาก การเติบโตนั้นนำโดยหุ้นไฮเทคและดิจิตอลที่ปฏิวัติการใช้ชีวิตและการทำงานของผู้คนทั่วโลกอย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน เทคโนโลยีโดยเฉพาะ AI ที่เริ่มปรากฏตัวขึ้นมานั้น พัฒนาขึ้นถึงจุดที่ถูกนำมาใช้งานได้จริง เช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองก็เริ่มออกสู่ท้องถนน ไม่ต้องพูดถึงพลังงานสะอาดที่เกิดขึ้นแพร่หลาย และจะเปลี่ยนโลกในอนาคตไปสู่ความมั่นคงอย่างยั่งยืน ในขณะที่ดอกเบี้ยอยู่ในอัตราที่ต่ำเป็นประวัติการณ์อย่างยาวนาน ทั้งหมดนั้นทำให้ดัชนี S&P ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งมาตลอดจาก 1,107 จุด เป็น 6,093 จุด ที่เป็นจุดสูงสุด และให้ผลตอบแทนทบต้นถึงปีละ 11.44% ต่อปี ติดต่อกันถึง 15.8 ปี โดยที่มีช่วงหุ้นตกน้อยมาก ยกเว้นก็เฉพาะในช่วงโควิด-19 ที่ดัชนีตกลงมาสั้นๆ เพียงไม่กี่เดือน ในช่วงหลังโควิดจบที่มีการปรับตัวลงบ้าง แต่โดยรวมแล้วช่วงเวลาถึงเกือบ 16 ปีหลังนี้ก็ต้องถือว่าเป็นยุคทองของหุ้นจริงๆ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ดัชนี S&P ตกลงมาแล้วประมาณ 7-8% ในขณะที่ดัชนี NASDAQ ลดลงมาประมาณ 11-12% ในเวลาแค่ 2-3 เดือน หลายคนอาจจะบอกว่ามันน่าจะเป็นการปรับตัวปกติหรือ correction แต่ผมเองมองว่านี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับภาพใหญ่ที่ดัชนีจะเปลี่ยนทิศเป็นการตกลงมาระยะยาวอาจจะเป็น 10 ปี เพราะประเด็นก็คืออเมริกาต่อจากนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นสู่ตำแหน่งในวาระที่ 2 ที่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายสำคัญที่ดูเหมือนว่าจะคำนึงถึงอเมริกาก่อน โดยการประกาศสงครามการค้ากับแทบทุกประเทศทั่วโลก ซึ่งนั่นก็จะทำให้อเมริกาต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเหมือนสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งอาจจะกระทบกับเศรษฐกิจและการเมืองของอเมริกามาก การเจริญเติบโตจะช้าลง เช่นเดียวกันกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่อาจจะพ่ายแพ้แก่จีน การเป็นผู้นำที่สร้างผลดีและอำนาจให้แก่อเมริกามาอย่างยาวนานอาจจะถดถอยลง แทนที่จะยิ่งใหญ่อย่างที่คิดก็กลายเป็นด้อยลง เพราะไม่มีประเทศอื่นเป็นผู้ตามอย่างที่เคย นั่นก็จะทำให้ดัชนีตลาดหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องยาวนาน และอยู่ในระดับที่สูงกว่าปกติ เริ่มปรับตัวลดลง และจะลดลงเรื่อยๆ คล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และอาจจะยาวเป็น 10 ปี จนกลายเป็น Lost Decade หรือเป็นทศวรรษที่หายไปของการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกา แน่นอนว่าผมมีโอกาสผิดสูง โดยเฉพาะในเรื่องของเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์นั้น แต่ถ้ามองจากสถิติที่ผมกล่าว โอกาสที่จะเกิดก็มีไม่น้อย อย่างไรก็ตาม เราคงไม่รู้จนกว่าจะถึงปี 2034 ว่าดัชนี S&P 500 จะอยู่ที่ไหน ในระหว่างนี้ก็ควรจะต้องระวังบ้างเหมือนกัน เพราะสตอรี่ที่จะเกิด Lost Decade นั้นมีน้ำหนักพอสมควร 15 มีนาคม 2568 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร